ไปกันได้ ถ่ายวิดีโอเลย วิดีโอหรือภาพนิ่งทั้งหมด นั่งก่อน เมื่อยเดินมากก็ อากาศมันอะไรอะ พี เอฟ สองจุดห้าแล้วมั้ง ข้าวอ้อยกันมั้งอะไรมั้ง หมอกควันนั่นนะ หมอก ไม่รู้เรื่องอะไรก็แบบที่
เหมือนจะไม่สบายแต่เมื่อวาน
แม่พี่อ้อยเขาไปใส่ด้วยก็ไม่ถึงไม่รู้ว่าอะไรนะ ใส่กล่องแบบเดิมเมื่อวานเราก็ยุ่งมาเก็บที่แค่ว่าตัวอุ้มอุ้มสบาย เรา มา อะไรแล้วมาพันอยู่ไม่หลายตาล
มันไปแล้วหนึ่งตัว ตั้งกับมือ
พอแล้ว วันหนึ่งก็พอแล้ว โอ้ย อืมโอ้ยเย็นก้น ตานมานี่ ตานมา มามามาตานมา เออรับเล็บต่อรับเล็บ
วันนี้เป็นตอนเช้านะคะกับบรรยากาศชนบทนะคะ เรากำลัง ให้ท่านได้รับชมเกี่ยวกับ บรรยากาศยามเช้าๆของวิถีชีวิตชนบทนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะมีพระมาออกบิณฑบาตนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าชุมชนแห่งนี้ตอนเช้านะคะ เขาจะเตรียมตัวใส่บาตรกันเกือบทุกบ้าน เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ท่านได้ดูนะคะ จะมีพระนะคะจากวัดในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ จะมาออกบิณฑบาตแล้วก็ชาวบ้านณบริเวณนี้นะคะ ก็จะมาร่วมใส่บาตรด้วยกันเก็บบรรยากาศ
หมอก
ยามเช้าๆวันนี้ซึ่งมีหมอกลงมาบ้างนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะได้เห็นจะเก็บบรรยากาศตรงนั้นมาฝาก ท่านนะคะกับวิถีชีวิตชาวชนบทค่ะ อันนี้หน้าบ้านนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่หมู่แล้วก็เขาก็จะตอนเช้าพอมาถึง ปุ๊บนะคะบริเวณหน้าบ้านก็จะเก็บกวาด นะคะหน้าบ้านเพื่อที่จะให้พระมายืนนะคะเพื่อที่จะ บิณฑบาตแล้วเราก็จะใส่บาตรกันนะคะคือทำความสะอาดหน้าบ้านเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะตอนนี้ เก็บบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะอีกสักพักก็จะมีประมาณสัก สี่ห้าท่านนะคะก็จะมานั่งรอพระเพื่อที่จะใส่บาตรยามเช้าๆกันค่ะ
อะไรแล้วมาถ่ายรูปแต่เช้าเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ถ่ายรูปคนสวยแต่เช้าอีกแล้ว
ค่ะ จะให้เห็นนะคะวิถีชีวิตชาวบ้านชนบทนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะยามเช้าๆหมอกบางๆแบบนี้นะคะเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้นะคะ บ้านนี้ดอกไม้เยอะค่ะเพราะว่า จะไหว้พระทุกวันเจ้าของ เจ้าของนะคะเขาบอกว่า ประหยัดค่ะเพราะว่าไหว้พระหลายที่ ถ้าปลูกดอกไม้ไว้เองนะคะตรงนี้บ้านก็จะสวยงามแล้วก็ได้ดอกไม้ ที่ถูกใจนะคะเวลาไหว้พระก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นสะดวกด้วยล่ะค่ะ นี่คือวิถีชีวิตธรรมชาตินะคะที่สัมผัสได้ในชนบท นะคะ เห็นไหมคะ นี่มีดอกบานชื่นค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีดอกบานชื่นหลากหลายสี บรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้นะคะจะให้ท่านได้ชมวิถีชีวิตชาวชนบทยามเช้าๆวันนี้นะคะก็มีหมอกนะคะ แต่อุณหภูมิไม่ทราบเหมือนกันว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ค่ะนี่ นี่คุณยาย คุณยายนี่ก็อายุ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบสามจ้า
แปดสิบสามแล้วค่ะเตรียมมาใส่บาตรตอนเช้านะคะ
ไม่ไม่ทันนี่ควักให้เข้าใส่
อ๋อไม่ทันค่ะมีแตงโมนะคะมีแตงโมกับน้ำหนึ่งขวดนะคะ
น้ำ ค่ะ
แปดสิบสามแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ อย่าติ้วไปแล้วหรือ
อ่านี่แหละค่ะ
อ่ะ โอ้โห
วิถีชีวิตชนบทนะคะกับพุทธศาสนายามเช้าๆที่จะใส่บาตรกันแปดสิบสามแล้วนะคะ
เพิ่งจะตั้งหม้อ มามืดแล้ว
นี่อายุแปดสิบสามโอ้ยวันนี้มีหมอกลงเต็มเลยค่ะ
เออ ไว้
วันนี้มีหมอกนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่ายอะไร
เก็บบรรยากาศ
ไว้เหรอ
นะคะ เขาเตรียมตัวกัน เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ อันนี้เป็นดอกเขาเรียกว่าดอกแพงพวยนะคะ เมื่อสักครู่บานชื่น นี่แพงพวยค่ะ นี่ คือวิถีชีวิตชาวชนบทบ้านก็ไม่ต้องมีรั้วนะคะ โดยเอาต้นไม้ใบหญ้านี่แหละค่ะ หน้าบ้านแต่ละใครเอ่อบ้านใครแต่ละคนก็ปลูกดอกไม้หลากหลายสไตล์นะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นดอก ขาวๆเรียกว่าอ่อมแซบหรือว่าเบญจรงค์นะคะ อันนี้สามารถที่จะ รับประทานได้ยอดนะคะ ยอดรับประทานได้ แล้วก็ ทำน้ำยะนางนี่ก็ใช้เป็นส่วนประกอบอันนี้ เป็นฤทธิ์เย็นค่ะ อันนี้ให้ดูนะคะเป็นหน้าบ้าน นะคะ หน้าบ้านท่านหนึ่งนะคะ ติดถนนค่ะ เดี๋ยวจะมีพระนะคะ มายืนตรงนี้แล้วก็ อีก หลายๆท่านซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันในหมู่นี้นะคะ ก็จะนั่งมารอตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใส่บาตรร่วมกันนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ได้เปรียบนะคะ วิถีชีวิต ชาวชนบทต่างจังหวัดได้สูดอากาศบริสุทธิ์ นี่แหละค่ะ เป็นสถานที่นั่งรอนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาใส่บาตรกันนะคะ นี่แหละค่ะ จะให้ดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพระจะเดินมาทางนี้แหละค่ะ เข้ามาในซอยนะคะ จากถนนใหญ่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเดินมาตรงนี้นะคะ ค่ะ ในขณะที่รอพระนะคะ เราก็จะเห็นแต่ละบ้านนะคะว่า เขาปลูกผักสวนครัว กันเองนะคะ แต่ละบ้าน อันนี้ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นต้นฟักข้าวหรือเปล่า เพราะปกติ น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฟักข้าวนะคะ เดี๋ยวต้องถามผู้รู้แต่ว่าเจ้าของบ้านยังไม่ตื่นค่ะ อันนี้เป็นรั้วนะคะ อีกบ้านหนึ่งนะคะ สองฝั่ง บ้านนี้ก็มี มะเขือพวงนะคะ ดกทีเดียวค่ะ ลูกเต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตชนบทนะคะ มีทั้งต้นฝรั่งด้วย นะคะ มีฝรั่งด้วยค่ะ มีมะยม
นายครับพี่นาย
มีมะยมนะคะ
รับฟังหนูนี่
มีมะยม อันนี้สวนครัวนะคะ มีทั้งดอกไม้ มีกะเพรา ปลูกรวมกันเลยค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ เขาเรียกว่าฝรั่งขี้นก มีดอกดาวเรืองค่ะ อันนี้รู้ว่าเต็มไปด้วยต้นเบญจรงค์หรือว่าอ่อมแซบนะคะ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ได้รับทราบว่าหมู่บ้านนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร เขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะคะโอ้ยวันนี้หมอกลงจัดเลยค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ อันนี้คือซอยเข้าทางหมู่บ้านนะคะ เป็นซอยซอยหนึ่งนะคะ เรากำลังรอพระมาบิณฑบาตค่ะ อ่า ตอนนี้ชื่อพี่ขวัญนะคะ เตรียมตัวพี่ขวัญวันนี้แกงอะไรคะ ให้เห็นอ่ะพี่ขวัญเปิดสิคะ
ต้ม ต้มเห็ดเข็มทอง
ต้มอะไร อ้าว ต้มเห็ดเข็มทองนี่นะคะ ก็จะมาเตรียมรอใส่บาตรชื่อพี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญใส่เป็นประจำทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนี่แหละค่ะ วิถีชีวิตชาวชนบทนะคะ นี่หน้าบ้านพี่ขวัญค่ะ เตรียมแล้วก็กวาดสะอาดสะอาดนี่มานั่งรอแล้วนะคะหนึ่งท่านค่ะ อันนี้มาอีกบ้านหนึ่งนะคะเขาจะรู้เวลานะคะว่าพระจะมาถึงที่นี่ประมาณเจ็ด เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ อันนี้อันนี้ชื่อพี่บุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่บุ๋มวันนี้เตรียมใส่บาตรโอ้ยพดหน้าพี่บุ๋มแกงอะไรคะวันนี้
ธรรมดา
มีต้มมะระ <laughs> อันนี้ข้าวเตรียมใส่บาตรมีน้ำ มีแตงโมเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณยายอายุแปดสิบเพราะว่าไม่ทัน
มีขนม
<laughs> ก็เลยมาฝากมาฝากพี่บุ๋มนะคะ
มีขนม
ที่จะเตรียมใส่บาตรกันตรงนี้ อ้าว อันนี้มาอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยทยอยมาค่ะ คนนี้อายุเท่าไหร่คะพี่บุ๋ม
แปดสิบ
อันนี้ก็แปดสิบเหมือนกันนะคะ บ้านอยู่ใกล้ๆกันค่ะ <laughs> เตรียมที่จะมาได้เวลาก็เตรียมที่จะมาใส่บาตรแล้วนะคะ ค่ะ เขาก็จะมานั่งรอนี่แหละค่ะ <laughs> จะมานั่งรอ
เออแต่ไม่มา
อ่าค่ะกำลังรออยู่นะคะ
ว่าไม่มา
อ่า เดี๋ยว เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ สองบ้านแล้วค่ะ อ้าว เดี๋ยวมาดูอีกนะคะ บ้านใกล้ๆกัน คนนี้ชื่อพี่ประนอมนะคะ สวัสดีค่ะพี่นอม สวัสดีค่ะ วันนี้แกงอะไรคะสาธุ
ต้มจืดค่ะ
อ่าขอดูกับข้าวหน่อยค่ะ
อ่า
เอาเปิดเลยค่ะ โอ้ย น่าทานทีเดียว
อ่านะ
ต้มจืด
อ่า
มีเห็ด มีเต้าหู้
เฮ้ย
อ้าว อันนี้แหละค่ะ ที่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมารวมกันนะคะ อันนี้สี่ท่านแล้วล่ะค่ะ สี่ท่านแล้วนะคะ
ดีให้วาง
แบงไม่มา
สี่ท่านแล้ว
ไปได้แต่มันลึก
แบงไม่มา
เอาค่ะ สี่ท่านนี่แหละค่ะ
ค่อยไป
ก็จะมี จะมีลูกศิษย์วัดนะคะ
หมด เป็นเดือนเป็นเดือน
จะมีลูกศิษย์วัด
โอ้โหหม้อมัน
ค่ะ
ให้เราม้วนเราดำมันนี่ เป็นม้วนดำเดี๋ยว
นี่แหละค่ะ
มาครับ
อ้าวนี่นะคะ มาแล้วค่ะนำหน้า
ยามไม่ยอมมา พรุ่งนี้พาไม่มาเด้อพรุ่งนี้
สวัสดี อ่าพรุ่งนี้พระสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้จะไปไหนจ๊ะ
สาธุสาธุ
เอาไป ที่ น้องแก้ว
นี่แหละค่ะก็จะมีการ
แล้วมีงานอะไร
เขาทำบุญคุณบาทนะ
อันนี้คือ
ถุง
นำมาก่อนนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะก็จะมาเทอาหารใส่นะคะ อ่ะเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โตตายไม่ได้
โตตอนนี้ก็เขาทำบุญคุณบาทไล่ไล่จามคุณว่า
ค่ะนี่คือวิถีชีวิต ชนบทนะคะ
บูดไม่บูดเนี่ย
บุญน้อย
ค่ะ
บูดน้อย
อ้าวร่มมาด้วยอยู่
นี่ก็ช่วยกันค่ะ
ได้
ช่วยกันช่วยกัน
ต้มมัดละ
สาธุอนุโมทนาบุญค่ะสาธุสาธุค่ะ
นมมัด นมนมอะไร
สมัติ
ต้มมัด
มีข้าวต้มมัดสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
โมน้ำด้วยน้ำ
สาธุค่ะ
อ้าวลูกไม่ไหวไม่ไม่ถวายนี้หรือถวายพระเนี่ยต้องมาได้ฮะลูก
นี่ช่วยกันค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะพระคุณเจ้า
ถวายด้วย
มาแล้วนะคะ วันนี้มา วันนี้มาสองรูปค่ะ
ใช่ไหม เอ้ยมันดีนะเอ้ยสองอย่าง
วันนี้มาสองรูปนะคะภาพอาจจะเบลอๆสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
โอ้แปลก็ไปไม่ยุ่งคนนี้เขาบอก
นี่นะคะตอนนี้ท่านมาสองรูปค่ะ
รถคนจะเยอะเลย
นมัสการค่ะ วันนี้เก็บภาพค่ะขออนุญาตค่ะ
ผมมา
ดักใต้ตรงนู้นแหละ
เอาค่ะ
แล้ว
นี่แหละค่ะ
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวบอกไปแล้ว
นี่แหละค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสชื่อพระครูสุวัฒนจริยคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
อ้าวอ้าวน้องนุช
มาพรุ่งนี้กันนั่นคือ
วันบอง
น้องแก้วก็ดูแลทยอยทำบุญขึ้นบ้านกันสินะ ทำบุญในวันกัน
น้องนุชไม่นั่งเลย
จัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขังพะลัง
นี่นะคะ
ใส่กระเป๋ามาแล้วลืมใส่แมส
เดี๋ยวท่านก็จะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะก็ไปบ้านต่อไปนะคะ
อย่างมัน
ค่ะนี่คือบรรยากาศยามเช้าๆวิถีชีวิตชาวชนบทนะคะ อย่างไรก็คลิปต่อไปนะคะ จะนำ ท่านไปดูอะไรก็ติดตามได้ ทางช่องนี้นะคะป้านุชพาไปดูค่ะ ถูกใจก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ ที่จะนำมาสู่ท่านเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ